ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ อ่าอันอันนี้พี่พี่ชื่ออะไรนะครับขออนุญาตถามนิดนึงครับอันนี้ผมผมอาลีฟนะครับครับพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันสบายๆอ่าพอพอดีว่าอาจจะได้คุยเรื่องพื้นฐานพื้นฐานกันให้มันเข้าใจกันง่ายๆก่อนดีกว่าปรับความเข้าใจกันว่าเออเราเราเข้าใจอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนแล้วคือผมขอสอบถามหน่อยว่าตอนนี้เอาเอาตามความความความเชื่อส่วนตัวอะไรเลยนะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความเชื่อแบบไหนในเรื่องศาสนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ลองเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยนะฮะ
ไม่มีครับ
ก็คือตอนนี้เราเราก็ไม่ได้นับถืออะไรละใช่ไหม
ครับครับ
อ่าโอเคก็ถือว่าไม่มีศาสนาแล้วกันเนาะ
ครับ
เขาไม่ได้สังกัดศาสนาใดโอเคอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เราเราเราก็คุยกันง่ายครับมันไม่ยากเพราะว่าจริงๆอ่ะเอ่อ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าอิสลามเนี่ยก็ก็เป็นศาสนาที่ ที่ไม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 ่มีไม่มีการทำก็คืออย่างเช่นว่าไม่มีการเคารพรูปปั้นไม่มีการเคารพอ่ารูปรูปวาดหรือรูปสักการะต่างๆอิสลามจะไม่ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวแม้กระทั่ง แม้กระทั่งคนคนด้วยกันเนี่ยนะฮะเราเราจะให้ความความเคารพในแง่ของความเป็นความเป็นมนุษย์กับเขาแต่ว่าในอิสลามเนี่ยก็จะมีข้อต้องห้ามนะครับเกี่ยวกับการไปกราบไหว้คนก็ไม่ได้อ้างตนว่าเป็นเป็นเป็นคนศักดิ์สิทธิ์หมอดูหมอเดาอะไรอันนี้ก็ไม่ได้อีกคืออิสลามเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรได้เลยยกเว้นอย่างเดียวที่อิสลามเนี่ยแตกต่างจากศาสนาอื่นตรงที่ว่าอิสลามไม่กราบไหว้สิ่งอื่นใดเลยยกเว้น พระเจ้าแค่เพียงองค์เดียวนะครับก็คือพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซึ่งพระองค์อัลเลาะห์เนี่ย ก็ไม่อนุญาตให้สร้างรูปปั้นพระองค์นะครับจึงไม่จึงไม่แปลกใจถ้าพี่ถ้ามองมาที่อิสลามเนี่ยจะไม่เห็นถ้าเป็นอิสลามที่ถูกต้องนะ จะไม่เห็นรูปปั้นที่ อุตริขึ้นมาเป็นพระเจ้าไม่มี หรือแม้แต่ตัวของศาสดาเองนะครับท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยก็จะไม่มีไม่อนุญาตให้วาดแม้แม้กระทั่งภาพวาดท่านนะครับอันนี้คือความเชื่อพื้นฐานของอิสลามห้ามวาดแม้แต่รูปศาสดารูปพระเจ้าห้ามวาดห้ามปั้นห้ามแม้แต่คนเป็นนบีเองเนี่ยนะฮะท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยเราก็ยังห้ามกราบไหว้เลยที่ไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยนะฮะก็จะตกศาสนาในในกฎของอิสลามอ่า อันนี้คือความเชื่อพื้นฐานตรงนี้นะครับ ทีนี้พี่ก็ระบุว่า ไม่มีศาสนาอยู่แล้วก็ไม่แสดงว่าไม่ได้เคารพอะไรไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้วอันนี้เราจะคุยกันง่ายเลยเพราะว่าพี่เอ่อมี มีบางอย่าง ที่ตรงกับอิสลามไปไปไปกว่าครึ่งหนึ่งละตรงอิสลามไปครึ่งหนึ่งแล้วคือพี่เนี่ยไม่ได้เชื่ออื่นใด ไม่ได้สักการะอะไรอันเนี้ยก็มีความเป็นอิสลามโดยไม่รู้ตัวอาจจะไม่รู้ตัวครึ่งหนึ่งนะฮะแต่อีกครึ่งหนึ่งที่ทำให้พี่ไม่ใช่มุสลิมคืออะไรครับก็คือว่าพี่ไม่ได้เชื่อในในในพระเจ้าองค์เดียวเหมือนมุสลิมแค่นั้นเองแต่พี่ปฏิเสธสิ่งอื่นหมดเลยเหมือนมุสลิมตรงนี้เหมือนมุสลิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่พี่จะได้รับการพิสูจน์ว่าเออแล้วพระเจ้า ของอิสลามมีจริงยังไงทำไมต้องเคารพ อ่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่จะต้องเอ่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับถ้าถ้าอยากจะเข้าใจความเชื่อของอิสลามนะครับ พระองค์อัลเลาะห์เนี่ยผมจะบอกเพิ่มเติมให้ก็ได้ครับ อ่าพระองค์อัลเลาะห์ในในนิยามที่แท้จริงของอิสลามเนี่ยนะที่พระองค์ได้บอกบอกไว้ว่าพระองค์เป็นอย่างไรเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยว่าพระองค์เนี่ยจะไม่เหมือนสิ่งอื่นใดที่ มนุษย์อุตริขึ้นมาเลยไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างใดนะครับแล้วพระองค์เนี่ยคือผู้ที่อยู่ ผู้ที่อยู่ณณเบื้องแรกก่อนก่อนการมีอยู่ของทุกสิ่งนะฮะก่อนการมีอยู่ของโลกนี้ก่อนการมีอยู่ของมนุษย์นะฮะ อย่างเช่นเราเป็นมนุษย์กันเกิดมาเนี่ย เราก็จะต้องมีอ่ามีการเขาเรียกอะไรตั้งแต่แม่เราตั้งครรภ์ถูกไหมฮะแม่ตั้งครรภ์คลอดมาเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กแล้วก็ค่อยๆโตเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มาถึงปัจจุบันถูกไหมครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องตายอันนี้คือเป็นสัจธรรมที่ทุกคนไม่ว่าศาสนาไหนก็ไม่เถียงกันละว่ามนุษย์เนี่ยมีเกิดแล้วมันก็ต้องมีตายถูกไหมครับ แต่คำถามก็คือว่า เราเกิดแล้วเราตายอย่างเงี้ย ถ้าหากเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เชื้อสายของเราเนี่ยเป็นใคร ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้พี่ก็จะต้องบอกว่าก็ต้องเกิดมาจากพ่อและแม่ของพี่ใช่ไหมครับ และถ้าหากเราย้อนกลับไปอีกนิดนึงเนี่ย พ่อและแม่ของพี่ก็ต้องเกิดมาจากพ่อของพ่อแม่ของแม่อีกทีนึง แล้วเราจะย้อนกลับไปถึงรุ่นทวดรุ่นรุ่นทวดของทวดทวดของทวดทวดของทวดมันจะย้อนกลับไปเรื่อยๆนะฮะจนในที่สุดเนี่ยจะไปสิ้นสุดอยู่ อยู่ที่มนุษย์คู่แรกอยู่ที่มนุษย์คู่แรกที่เป็นที่มาของมนุษย์บนโลกนะครับซึ่งมนุษย์คู่แรกนั้นน่ะชื่อเอ่อชื่อชื่ออดัมนะครับกับฮาวาคือพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ขึ้นมาคู่แรกแล้วก็ให้แพร่พันธุ์ในโลกนี้สืบเนื่องไปนะครับอ่าเรามาอยู่บนโลกนี้พระองค์บอกว่าให้เราเนี่ยมาทำบททดสอบครับ บททดสอบคืออะไรก็คือให้เราใช้ชีวิตเพื่อที่จะหาความจริงว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาทำไมนั่นแหละครับก็แล้วแต่บททดสอบของคน แต่ point หลักคือประเด็นหลักเนี่ยเราจะต้องหาความจริงให้ได้ก่อนที่เราจะตายฮะอ่าเพราะว่าในความเชื่อของอิสลามนะครับการที่เราตายไปเนี่ยมันไม่ได้ดับสูญหรือว่างเปล่า แต่ว่าเราจะต้องไปรับใช้ไปรับใช้ผลกรรมผลการกระทำของเรา ที่พระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ประทานให้นะครับ ถ้าหากว่าเราทำตามเงื่อนไขของพระผู้เป็นเจ้าที่ได้บอกมาไว้เนี่ยพระเจ้าจะมาบอกไม่ได้มาบอกด้วยตัวพระองค์เองนะพระพระองค์จะส่งนบีเนี่ยมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมาบอกประกาศศาสนานะครับ ก็จะมีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอยู่ทุกรุ่นแต่ว่าพระองค์บอกว่าศาสนาสุดท้ายของพระองค์เนี่ยคืออิสลามแล้วจะไม่มีศาสนาไหนอีกแล้วหลังจากนี้โลกก็จะเข้าสู่ยุคสุดท้ายนะครับก็คือหมายความว่าโลกเนี่ยมันจะค่อยๆนับถอยหลังไปละมันก็จะเป็นสัญญาณเริ่มจบละใกล้จบละ อ่าแต่โอเคเราเราไม่รู้ว่าเราอยู่ถึงวันนั้นไหมแต่ว่าตอนนี้อ่าผมได้เอาอิสลามมาประกาศกับพี่ว่าอิสลามเนี่ยเชื่ออย่างไรนะฮะก็คือ เราตายไปเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องไปรับที่ไปเจอกันทุกคนเนี่ยนะฮะก็คือไม่นรกก็สวรรค์ครับมันจะไม่มีทางตรงกลาง อ่าแล้วอ่าสวรรค์เนี่ยพระองค์เนี่ยจะจัดเตรียมเอาไว้นะครับให้สำหรับผู้ที่เอ่อทำตามเงื่อนไขที่พระองค์บอกนะครับพระองค์สั่งอย่างไรอย่างเช่นพระองค์สั่งให้เราอย่าไปกราบรูปปั้น อย่าไปวิงวอนขออื่นใดนอกจากพระองค์นะฮะพระองค์จะสั่งใช้ให้เราเนี่ยอยากจะขออะไรให้ชูมือขึ้นฟ้าแล้วก็ วิงวอนต่อพระองค์โดยตรงห้ามผ่านมนุษย์ห้ามผ่านคนห้ามผ่านร่างทรงนะครับห้ามผ่านตะกรุดห้ามผ่านอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่เรามาปั้นกันมาสร้างขึ้นเองอ่ะห้ามทำหมดเลยเพราะสิ่งเนี้ยในทัศนะของอิสลามนะครับมันจะเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดที่จะทำให้มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยตกนรกได้เลยนะครับแม้แต่คนเป็นมุสลิมเองก็ไม่ใช่ว่ารอดนะครับถ้าไปทำอ่าอย่างเช่นเรายืนยันเราเป็นมุสลิมแล้วเราก็ยังไปทำสิ่งนั้นอยู่ เรามีสิทธิ์ที่จะตกนรกได้หมดเลย ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าของเราเนี่ยให้เรามาในโลกเนี้ยเพื่อที่จะทำบททดสอบโดยการยุติการกราบไหว้สิ่งอื่นใดให้หมดนะครับแต่พูดอย่างนี้มันเหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันยากนะครับเพราะว่ามนุษย์โดยทั่วไปถ้าเราเห็นกันเนี่ยไม่สามารถที่จะทำทำทำเงื่อนไขตรงนี้กันได้เลย มนุษย์จะพยายามหาอะไรมากราบไหว้กันเสมอ ดังนั้นนี่จึงเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดนะฮะ แต่ถ้าทำได้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับหากอัลลอฮ์ประสงค์เนี่ยถ้าเราทำได้เราก็จะได้เข้าสวรรค์ในโลกหน้านะครับนั่นหมายความว่าเราอยู่ในโลกนี้เราไม่ได้เหนื่อยฟรีนะฮะ เรามาอดทนเรามาทำงานหาเงินเลี้ยงชีพแล้วก็พยายามที่จะเป็นคนดีเนี่ยมันมีความหมายของมัน นะฮะ มันมีผลตอบตอบรับของมันเราไม่ได้เหนื่อยฟรีนะครับแล้วพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะตอบรางวัลนั้นให้กับเราในตอนที่เราตายไปนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าบอกในอัลกุรอานนะครับอืมก็คือคัมภีร์ที่พระองค์ประทานมา อ่าอ่าความเชื่ออิสลามก็จะมีประมาณนี้นะครับผมจะช่วยจะช่วยตอบคำถามหรือว่าไขปัญหาข้อข้องใจต่างๆให้ในเบื้องต้นนะฮะ คิดว่ามีมีอยู่ไหมพระเจ้า
มีมีครับ
พี่คิดว่าอยากจะรับอิสลามไหมครับหลังจากที่ผมได้ได้สอนไปแล้วรู้สึกว่าเออเราอยากจะอยากจะศรัทธาอยากจะเชื่อมั่นในในผลตอบแทนของโลกหน้าที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้หรือเปล่าครับ
อ่าอ่าเตรียมรับแล้วครับ
โอเคครับผมฮัมดุลิลละนะครับการสรรเสริญทั้งมวลเป็นของอัลลอฮ์ถ้ายอมรับได้หกข้อเป็นมุสลิมได้เลยนะครับมุสลิมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอย่าอย่าไปอย่าเพิ่งไปคิดมากว่าเอ้ย เอ้ยอันนี้ฉันยังทำไม่ได้ฉันสมมติอะนะบางคนเขาเฮ้ยฉันฉันยังกินหมูอยู่ยังกินเหล้าอยู่เลยจะไปเป็นมุสลิมได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็บาปอีกฉันยังเออ ฉันยังเล่นพนันอยู่เลยยังเขาเรียกอะไรยังเที่ยวกลางคืนอยู่เลยถามว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้เราไม่สามารถเป็นมุสลิมได้เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งนะฮะแต่สิ่งที่ทำให้เราเป็นมุสลิมได้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปเลยสิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่เราต้องทิ้งก็คือว่าการกราบไหว้สักการะสิ่งอื่นนอกจากพระพระองค์อัลลอฮ์องค์เดียวสิ่งเนี้ยต้องเลิกแบบขาดเลยอันนี้คือสิ่งที่ซีเรียสที่สุดนะครับส่วนจะทำข้อนู้นยังไม่ได้ข้อนี้ยังไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยค่อยๆปรับตัวไปนะครับไม่เป็นไรอืม โอเคเดี๋ยวผมจะบอกทั้งหกข้อให้ฟังแล้วรับได้หรือไม่ได้นะครับ องค์ประกอบข้อที่หนึ่งนะครับคือการศรัทธาว่าพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยคือพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับครับ
ต่อมาข้อที่สองจะต้องเคารพสักการะพระองค์อัลลอฮ์องค์เดียวและต้องปฏิเสธสิ่งสิ่งอื่นที่ถูกกราบไหว้ ยอมรับไหมครับ
ยอมรับครับ
ต่อมาข้อที่สามนะครับนอกจากยอมรับพระองค์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วนะครับก็ต้องยอมรับด้วยว่าท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือศาสนทูตท่านสุดท้ายที่แท้จริงของพระเจ้ายอมรับไหมครับ
ยอมรับครับ
โอเคครับข้อที่สี่ต้องศรัทธาในอัลกุรอานว่าเป็นคัมภีร์จากพระเจ้ายอมรับไหมครับ
ยอมรับครับ
ข้อที่ห้านี่สำคัญมากนะครับข้อที่ห้าคือต้องยอมรับในหลักคำสอนของอิสลามทุกข้อนะครับแม้นะครับแม้จะปฏิบัติยังไม่ได้ก็ตามอันนี้ยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับครับ
โอเคครับต่อมาข้อสุดท้ายข้อหก ข้อหกก็คือการยอมรับว่าอิสลามเท่านั้นคือทางรอดและไม่มีทางรอดอื่นใดนะครับนอกจากอิสลามนะครับและถ้าหากว่าเราปฏิเสธอิสลามเนี่ยเราก็จะประสบกับความความขาดทุนอันนี้ยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ถ้ายอมรับเงื่อนไขอันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะสอนกล่าวชาฮาดะห์นะครับอัชฮาดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนา
อันนา
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
อับดูฮู
อับดุฮู
วะรอซูลู
วะรอซูลู
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระผู้ถูกกราบไหว้
ไม่มีพระที่ถูกกราบไหว้
อื่นใดที่แท้จริง
อื่นใดที่แท้จริง
นอกจากอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว
นอกจากอัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียว
และท่านศาสนทูตมุฮัมมัด
และท่านศาสนทูตมูฮัมมัด
คือศาสดาองค์สุดท้ายที่แท้จริงของอัลลอฮ์
คือศาสดาองค์สุดท้ายที่แท้จริงของอัลเลาะห์
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ครับอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
ตอนนี้พี่ก็เป็นมุสลิมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับแล้วต่อจากนี้คำแนะนำที่ผมจะแนะนำสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ฝาก ฝากคำถามมาได้นะครับส่วน ความกังวลหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตอะไรเนี่ยอะไรที่ เรายังละยังเลิกไม่ได้เนี่ยก็ค่อยๆปรับไปนะครับถ้าสะดวกก็โทรมาคุยกันได้นะครับทุกเรื่องนะครับและหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวผมจะส่งส่งคลิปนะครับ ส่งคลิปสอนละหมาดไปให้นะครับก็ค่อยไปฝึกละหมาดเอานะครับค่อยๆฝึกไปก่อนนะครับโอเคงั้นก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ